ผัวเขาคือเป้าหมาย จบก่อนนี้พ่อกับเกียรติยศพ้นเยี่ยมลูกไส้กก คุณครูปานชนกคู่กระสัง ให้มาลำไหวอ่อย่อคู่พี่น้องฟัง หลังจากนั้นผู้ขาจังคอยสิขึ้นมาเอินดวงวิญญาณนะคะของคุณยายตุ่มของเฮาเนาะนะคะ เตรียมตัวไว้เด้อลูกเด้อ ลาเบ้าห่างไม้ สายทน สดสวดเนี้เสียงแห่งอึด <laughs> ขอบคุณค่ะ ใจบ่สน ดอกเด้ออาย ผัวเขาคือเป้าหมาย ระวังไว้พอรูปโล ตากี้อยู่ใส่โน ตาหอยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าวอายเป็นบ่าว แว ลาพร้อมลิขิตมากะลาแกลงบ่แดนแตงน้องสตา ให้น้องมาพัน พบผู้เพิ่นมี เจ้าของแล้ว ลาแนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย หากบ่มีวันถอย นาทวีตืมนา คือคนบา บ่สร้างเมา ลาได้หูจักน้อหากเจ้าเขาเดินสีมีกันลอน กลับมานอนกันฝันแล้ว วาดวิมานดอกเมืองแก้ว ลาหูเต็มอก ว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้ว บ่รังเกียจสัมพันธ์ใจ เป็นแฟนละไผกะตามนา มันดนตา คันดนใจ มัมพนางพอแห้งแล้ว ลาเครียดลายเด้อ เครียดให้แล้ว สร้างบ่มาปิน ภาย คันกายมา สู่ แม่ไก่ ลาตากี้อยู่ทางใด เขาเป็นบ่าวจ้อยจ้อย เขาเป็นบ่าวจ้อยจ้อย บ่ทันใดดอกคู่ของ แม่นย่างเดมาปิดตามอมน้อง บ่พันพบประสบการณ์ จนอายมีปัญญาจังค่อยมา ดอกผ่านพอ ลาผัวเขานอแฟนละเขานอ ลาผัวเขานอแฟนละเขานอ เป็นอย่างน้อ น้อง จังหัว ลาผู้ชายโสดมีลายลวง มาเดินควงน้องบ่เว้าผัวเขาพุ่นพันเกิดน้ำลาศิลข้อสามกาเม คำสอนเพิ่นได้ ห้าม ว่าพิธีของศีล ใจสิมีมนทิลคำสั่งสอนกะพ่อย่านไหลเด ย่านตะตกไปเป็นสู่ น้ำแฟนเขา เว้า อำอำ ลาศิลข้อสามกาเมบอกว่าใจมันบ่พร้อม แม่นฟังใดกะบ่จำเด่นน้อ ลาเบาพอห่างกะมีลาย เบาพอไม้ น้องกะบ่น้องเบา ซ้ำคิดน้ำแต่ผู้เผาหัวใจมัว เมาน้ำผัวเขา คิดบ่เศร้าได้นอนกุม ลาปั่นไฟสุมในทรงอ่อนบางคืนนอนบ่เป็นตื่น ย้อนลงมัก ว่าคนอื่น บางคืนฝันไม่หอดอายว่าเฮาได้ ดอกแต่งงาน ลาแขนดาเอากายแขนนาง เข้าพระคนนี้กังป้อนไก่หน่วยยังพาควัน ในคำฝัน มันมีสุขบัดตื่นมาคันตาแจง ลาพ่ออยากแข้งมอน ขึ้นกลับขึ้นมาแล้วฝันต่อ คือสิได้พบพ่อคันเห็นอายบัดหาฝันเด่นน้อง ลาหมอนได้หมอนหาคัน บัดฝันตัวบ่เป็นตา ฝันว่าไม้แดงกาดสิไลเฮาอยู่กลางบ้าน ลาในความฝันสั่งมายานเฝ้าล้นลั่นสิเล่นต่อ มาหอดทางมันงอ ว่าสิแวะเข้าสู่บ้านคุยบักตู้พัดไหลสน ลาวาสิลีไข่บนปันมาแลนตำตัว ตัวกะตัวนบมีน้ำเฮาแลนละตำจนเบิดแหงบัดตื่นมา มันสวยแล้ว ลาเคียดใจหมอนมาขันแก้วอยากเตะลง ไป ตาลา ลาหมอนได้หมอน บ่ เห็นอกเห็นใจ ผัวมีความมาขันรักบางโอ้ โอ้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  โอดฝัน ต่อกาไข่ คำใน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยลันนา นานา อาสวดสวดนะคะผัวเขาคือเป้าหมายขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณมาลัยนำใจ